ได้ยินกันทั่วเลยและดิฉันนะคะอยากจะขอบอกก่อนเลยว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดๆเลยค่ะที่สนับสนุนคำกล่าวอ้างว่าวัคซีนนะคะจะทำให้เป็นมันไม่ว่าจะเป็นในผู้หญิงหรือในผู้ชายค่ะเพราะหน้าที่ของวัคซีนคือการกระตุน้นภูมิต้านทานขึ้นมาต่อสู้กับเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียดังนั้นในกรณีนี้ วัคซีนโควิด -19 กระตุ้นทั้งแอนติบอดีและภูมิในระดับเซลล์ค่ะก็เพื่อต่อสู้กับโปรตีนหนามของเชื้อ s a r s c o v -2 นั่นเองค่ะดังนั้นจึงไม่มีทางเลยค่ะที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของระบบสืบพันธุ์ไม่ว่าจะในชายหรือหญิงเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่าวัคซีนไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเป็นหมันค่ะ